สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ค่ะ ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตราคากันนะคะ มาวันนี้ก็แปลกๆนะคะ เป็นแปลกๆ เป็นเงียบๆนะคะ เห็นหลายๆคนบอกว่าเขาเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เขาเอาควายเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานประมาณเที่ยงนะ เที่ยงก็คนก็จะเยอะมาก เช้ามาวันนี้นะ เช้ามาวันนี้6 โมงนี่ก็เงียบนะ6 โมงนี่เงียบแล้ว6 โมง 7 โมงนี่เงียบแล้วนะคะ นี่6 โมงเนี่ยค่ะ7 โมง 7 โมงนี่เงียบเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะ7 โมงนะ เงียบกริบเลย ก็มีแต่ขนควายเข้านะคะ อ๋อ ก็มีแต่ขนควายออกกันนะคะ อ่ะ เหลือให้เราดูไม่กี่เจ้านะคะ รอบหน้าเราจะมาดูวันพฤหัสนะคะ ถ้าเรามาวันศุกร์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวันพฤหัสกันค่ะ จะเหลือให้เราไม่กี่เจ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้โห หอบผ้าหอบผ่อนกลับแล้วเหรอคะเนี่ย ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วนะคะ หมวดพงขายหมดเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวกลับนะคะ เตรียมตัวกลับ หมวดพงนะ ขายเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับหลายๆท่านนะคะที่เหลือนะ ที่ยังพอมีให้เราคุยนะคะ ไม่รู้มีใครบ้าง อ้าว สวัสดีค่ะลุง ลุงนอนหมดแล้วเหรอคะ เตรียมตัวกลับใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โห เช้านี่เช้า7 โมงนะคะ กลับแล้ว
มาไม่ทันเขาเมื่อคืนก็มาเขา
เขามาตั้งแต่เมื่อวานกันเหรอคะเนี่ย
ตั้งเมื่อวานมั้งผมมาค่ำๆก็ไม่มีคนซื้อแล้ว
เอ้าเหรอ เอ้ามาค่ำๆก็ไม่มี
ขายถูกๆเธอขาดทุนขาดรอนกัน
ก็ แสดงว่าเขามาตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงเที่ยง
ตรง ตลาดวัวบ้านผมแล้ว
ฮะ
มันเป็นวันเดียวก็ตลาดวัวบ้านผมแล้วผมก็เลย
วันพฤหัสใช่ไหม อ๋อ
ไม่ค่อยได้มาแล้ว
ใช่ หนองบัว หนองบัววันพฤหัสเนาะ แต่ว่าหนองบัวนี่คือเขาจะไม่เอาลงหรือเปล่าคะ
ไม่ลง
อ๋อ ขายบนรถกันเนาะ ใครที่อยู่โซนทางหนองบัวนะ ก็ลองแวะไปดูนะคะ เป็นวัวเนาะ เป็นวัว แต่ว่าจะขายบนรถนะคะ ขายบนรถกันนะคะ อันนี้ของลุงหนอนะคะ เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ <laughs> วันนี้เราไม่มีอะไรให้เราดูนะเนี่ย อันนี้เป็นโซนของแม่ปอยนะคะ แม่ปอยก็หมดแล้ว เช้า7 โมงเขาหมดกันแล้วนะ เดินกระเพกกระเพก เดินกระเพกกระเพกเดี๋ยววันนี้เราไม่มีราคาให้ดูแต่เดี๋ยวเราดู ไปดูแม่ค้าแล้วกันเนาะ แม่ปอยหมดยังคะเนี่ย หมดเรียบร้อยแล้วนะแม่ปอยก็หมดเรียบร้อยแล้วนะเกลี้ยงเลยเช้า7 โมงนี่คือเกลี้ยงเลยนะปกติจะไม่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะเกลี้ยงกันหมดแล้วเนี่ยคอกแบบ เงียบเลยนะเงียบเลย วันหลังเราก็จะมาดูวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าโซนเขาเปลี่ยนแปลง ลุงหมดแล้วใช่ไหมคะหมดแล้วหมดแล้วนะ อันนี้ก็ขายหมดแล้วนะ เรามาดูเขาขายหมด เรา <laughs> อ้าวเรามาดู นางสวยๆนะคะ สวยๆเลยนะตอน
35,000
ฮะ
เดี๋ยวปิด
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
สูงประมาณ135ครับผม
135สวยๆเลยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีอยู่2อ่องนะคะสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นเล็บเท้านะคะเล็บเท้าขา สวยผิวสวยนะคะผิวสวยอันนี้เป็นลูกเต้าหล่อไข่คะเนี่ย
เป็นลูกของปังแปดริ้ว
ปางแปดริ้วนะคะปาง
ครับผมกับแม่สายอุทัย
สายอุทัยอ้าวเป็นควายสายอุทัยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแม่สูง148
โอ้โหร้อย
แม่ตัวนี้นะครับไปเห็นแม่มาแล้วตอนนี้แม่เขาอยู่ที่แพร่
ที่แพร่
ใช่ครับ
สวยมากนะ อายุเขาเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ15 เดือน
15 เดือนนะ 15 เดือนนะอ่ะดูสวยๆเลยนะนางสวยๆเลยนะ
ใช่ครับ
จริงนะสวยมากเลยนะตัวนี้เป็นลูกปางแปดริ้วนะคะ
ลูกแท้ครับผมไม่ลูกแท้ๆเลยแล้วตัวเนี้ย
135 ลูกแท้ๆก็มีใบงั้นก็คือมีใบให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ ถอยลูกถอย
มี
ประกันของแท้100%
ใบให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคใครที่ต้องการใบนะก็มีใบนะเป็นลูกของอะไรนะปางแปดริ้ว
ปังแปดริ้ว
ปางแปดริ้วนะคะสวยๆงามๆเลยนะทุกคนดู
เดี๋ยวดูท้าย
เนี่ย เป็นควายงามนะควายงามเนี่ยท้ายสวยนะคะท้ายสวย นะเอาดู
ใครหา อนาคตแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับราคามันพอจับต้องได้
อันนะ ราคาพอจับต้องได้
ครับผม
นะคะ พอจับต้องได้นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดไว้50,000
เปิดไว้50,000นะคะ50,000นะ50,000นี่คือยังต่อรองได้อีกนะคะต่อรองได้อีกนะโอ้
ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
ใครที่หาแม่พันธุ์สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ
ครับ
ทักมาน้องปาล์มได้เลยนะคะ50,000ต่อรองได้นะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ดีๆสวยๆนะคะ
เอกสารมีครบ
เอกสารเขาให้มีครบนะเขาก็ยังมีโตอีกนะเขาเพิ่ง15 เดือนเองนะ
อืม
15 เดือนเองนะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ50,000ต่อรองได้
ครับ
สนใจทักมาได้เลยค่ะเบอร์โทรน้องปาล์มค่ะ
062
062
768
768
1657
1657 นะคะ
ครับผมครับ
คุณปาล์มสิทธิชัยนะคะ สิทธิชัย ยังไงโทรมาได้เลยนะคะ ชอบตัวนี้ทักมาคุณปาล์มได้เลยจ้า ขายยังคะ
ยังครับ
ไปดู
ตัวละ9,000
9,000
ครับผม
9,000นี่เป็น
ปลาตัวผู้
ตัวผู้ใช่ไหมตะกอเนาะตะกอหนุ่ม9,000สูงประมาณ120เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ120นะ
ครับ
ได้ไหมประมาณนี้นะ
ประมาณนั้นนะครับ
120นะคะ120นี่คือ9,000ตัวละเหรอ
ครับ
มันยกไหมคะเนี่ย
ยกเลยครับ
เหมือนจะยกนะ เพราะว่าตัวไม่เท่ากันเนาะ
ครับผม
ตัวเขาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือกนะคะ ต้องยกไปเท่านั้นนะคะ ตัวละ9,000สูงประมาณ120นะคะ120บวก นิดๆนะคะ เป็นตะกอตัวผู้เอาไปเลี้ยงไปขุนนะคะ เอาไปเลี้ยงไปขุนได้เลยนะขุนดีๆขุนอ้วนๆก็เอามาปล่อยได้อีกนะคะ9,000นี้ต่อรองได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนะ ได้นิดหน่อยนะคะ สนใจตะกอยังไงก็โทรมาหาคุณที่ได้เลยนะคะ คุณที่เบอร์โทรค่ะ
082
082
226ครับ
226
2499
2499นะคะ9,000ต่อรองได้นะคะใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ เพิ่งมาเมื่อ
เสียดายเนาะ
เขาขายกันหมดแล้วของคุณเพิ่งมาเหรอคะเนี่ย
ครับผม
ฮะเพิ่งมาเมื่อเช้า
ครับเพิ่งมาเมื่อเช้านะครับ
เพิ่งรู้เหรอคะว่าเขาเข้าเมื่อวาน
ครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะซื้อกันตอนเช้านี้ด้วยไง
เดี๋ยวเหมือนเนาะเหมือนกันเลยเพิ่งรู้ <laughs> มาอีกทีก็คือเขาไปหมดแล้ว
ครับ
เอาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราแก้ตัวใหม่พฤหัสหน้าเนาะ
ครับผม ต้องมาตอนเย็นพฤหัส
อุ้ยเที่ยงนะเขาบอกเที่ยงนะ
พฤหัส ครับครับเข้าตอนบ่ายบ่ายวันพฤหัส
เข้าบ่ายด้วย บางคนเข้าเที่ยงด้วย
ครับ
นะเขาเริ่มเปลี่ยนละเริ่มเปลี่ยนกันอีกแล้วนะเปลี่ยนกันอีกแล้วเดี๋ยววันพฤเดี๋ยวรอบหน้าเราเจอกันที่วันพฤหัสนะคะพฤหัสตอนประมาณเที่ยงเนาะ
ครับ
คนเขาก็จะคึกคักประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูราคาของคุณนุดีกว่านะคะ เป็นตัวนี้นะเป็นตะกอนะคะตะกอสูง ตะกอกำลังเป็นหนุ่มนะคะ เป็นหนุ่มสูง125ได้นะ125บวก 125 บวกนะคะ ประมาณนั้น นะมีอยู่3ตัวนะคะ มี3ตัว ตัวละ เอาไปเลี้ยงไปขุนนะคะ ไปเลี้ยงไปขุนนะ ตัวละ 13,000 นะ 13,000 นี่ต้องยกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวไม่เท่ากัน เพราะว่าถ้าตัวไม่เท่ากันอ่ะเขาส่วนมากเขาก็จะไม่ให้เลือก เขาก็จะให้ยกไปเลยนะคะ 13,000 เป็นราคาร้องนะคะ ราคาร้องต่อรองได้ เอาใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย วันนี้ก็ยังมีบางเจ้าที่ยังขายไม่หมดนะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า จะต้องมาตั้งแต่เมื่อวานนะ เหมือนกันก็หญิงน้อยก็ไม่รู้ นะคะว่าเมื่อวานเขาเข้าตั้งแต่ช่วงสายๆช่วงสายๆแล้วนะ วันนี้ก็คือส่งออกอย่างเดียว เข้าเมื่อวานวันนี้ออกอย่างเดียวนะคะ อ่ะตัวนี้3ตัว 13,000ราคาร้องต่อรองได้นะคะ แล้วก็เรามาดูตัวผู้ใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ 30,000 นะ 31,000 โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เอาไปเลี้ยงไปขุนแล้วก็เอาไปคุมฝูงนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ได้นะ เป็นพ่อพันธุ์ได้นะ พ่อพันธุ์ถูกๆตัวผู้ไปคุมฝูงนะคะ 31,000 ต่อรองได้นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยจ้า คุณนุขอเบอร์หน่อยค่ะ
ครับ 080 ครับ
จ้า
565 3515 ครับ
3515 คุณนุนะ ใครสนใจชุดนี้นะคะ ทักมาคุณนุได้เลยจ้า ถ้ามาเมื่อวานก็หมดแล้ว
ครับใช่เพราะไอ้เขียงเขาต้องการรอยนี้ครับ
อ๋อ
เพราะเขียงก็ยังเสียดายเมื่อกี้ว่ารถเต็มกันหมดเลยซื้อเต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่างั้น
เหรอ โอ้รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละตะกอใช
ครับ ครับเขาใช้รอยนี้ ครับรุ่น
่ ใช่ประมาณนี้นะคะทำอันนี้ก็เพราะไม่รู้เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้ โอเค เราจะเหลือ เราเข้าไปข้างในก็มีแต่ขายหมดแล้ว
ครับใช่เขาเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับเนี่ย
เขาเตรียมตัวกลับ
ขึ้นควายกลับบ้านกันแล้ว
เอาแล้วเขาซื้ออย่างสมมติว่าเขาซื้อเมื่อวานนี้ มันต้องออกเมื่อวานเหรอหรือว่าต้องรอออกวันนี้
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันผมก็
ไม่รู้นะ เดี๋ยว
น่าจะออกวันนี้ครับน่าจะเขาน่าจะให้ออกวันนี้เพราะใบซื้อขายมาวันนี้
ซื้อยัง อ๋อ
ใบทำคนทำตั๋วมาวันนี้
อ๋อ จะซื้อเมื่อวานยังไงก็คือต้องออกวันนี้อยู่ดี
ครับ
เนาะแต่ว่าเมื่อวานเขาก็จะมีโอกาสเลือกมากกว่า
ครับใช่ใช่เพราะ คนซื้อมันมาเมื่อวานแล้วก็รอกลับวันนี้ตอนเช้าเลยไง
ใช่ ทำตั๋วเสร็จก็ออกกันเลยนะคะเนี่ยประมาณ7 โมงกว่าเนี่ยออกแล้วนะ ปกติเรามานี่6 โมงครึ่งเนี่ยจะเต็มนะแถวนี้นะ
ครับใช่
ไม่มีแล้วนะวันนี้ไม่มีแล้ว ต่อไปจะเป็นวันพฤหัสแล้วนะคะ จ้ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ
ตามนั้นซื้อ
เป็นอะไรคะเป็นแม่เดี่ยวเหรอคะ
แม่เดี่ยวครับ
แม่เดี่ยวแม่โครงใช่ไหมคะแม่เดี่ยวแม่โครงนะโอ้สูง130กว่าได้นะ
ใช่ สองแม่
ยกเลย
39,000
39,000แปลว่ายกเหรอคะเนี่ย
ครับ
ยกเลยนะเอาไปเลี้ยงไปขุนนะคะ เป็นแม่เดี่ยวเพิ่งแยกไหมเพิ่งแยกไหมหรือว่ามันแยกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
แยกมาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เออ เราไม่รู้อะเนาะ
ใช่
เออแยกมาอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเอาไปขุนใหม่
ไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้อง
เออ
เราไม่รับประกัน
ไม่รู้อะไร
แต่ความสูงเขาครับ
ไม่รู้เลย
ยังครับ
แต่ความสูงเขาได้นะตัวเนี้ยสวยดีนะเออ 130กว่าเลยสองตัว39,000ยกเลยเนาะ
โอ้ย ครับ
ยกเลยนะคะเอาสนใจทักมาได้เลยนะ ของคุณต่อนะ ไปเลี้ยงไปขุนเอานะคะ39,000ต่อรองได้ ใครสนใจทักมาหาคุณต่อได้เลยจ้า คุณต่อเบอร์โทรค่ะ
064
064
99
99
55
55
266
266นะคะคุณต่อนะ ใครสนใจชุดนี้นะคะ โทรมาต่อรองคุณต่อได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว เพราะว่าเรามาไม่ถูกวัน <laughs> ฝั่งนี้เป็นไง หมดกันได้ยัง หมดแล้วเหรอโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โห หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห ขายดิบขายดี
ขายดีค่ะ
ขายดิบขายดี ลุงม่อมสวัสดีจ้า
ไปยังไงเนาะเงียบ
เงียบ โรงงาน
ฮะ
ผมจะคุยกันตลาดกันเนอะ
ไปไงเงียบเงียบ
คุยกันแท้
ไปไงเงียบเงียบเห็นเงียบ
จะคุยกันตลาด
เนี่ยวันนี้เรามาคอกลุงม่อมก็หมดแล้วนะคะ ลุงม่อมบอกว่าต้องมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะนะ FC ลุงม่อมนะคะนะลุงม่อมนะ ต้องมาวันไหนคะลุงม่อม
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสเนาะ
หัส4 โมง 5 โมง
4 โมง 5 โมงเช้านะมาได้เลยเนาะต่อไปถ้ามาเป็นวันศุกร์ก็คือมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ แจ้งก็ขึ้นรถกันเลย
เขาจะเอาคนขึ้นรถแล้วก็ออกแล้วนะ เป็นอย่างนี้มากี่อาทิตย์แล้วคะลุง
คนนานแล้วนี่
นานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่หนูหยุดไป <laughs> ตั้งแต่หนูหยุดมันก็เปลี่ยนแปลง
นั่นแหละ มันร้อนที่ว่าร้อนไงเราก็ต้องมาแต่เช้าก็เลยกลางวัน้มันร้อน
อ๋อ โอ โอ้
วันมันร้อน
เออเปลี่ยนแปลงเนาะไปเปลี่ยนแปลงบางทีเราก็ไม่รู้ แต่ก็มี FC บางท่านก็บอกว่าให้มาวันพฤหัสนะเขาว่าอย่างนี้พฤหัสจะคึกคักมาก เขาว่าอย่างนี้แล้วเราก็ต้องดูวันศุกร์ก่อน
มันก็ไม่มีอะไรวันพฤหัสอะคนจะซื้อมาขายมาวันพฤหัสเลย
เราก็ยังไงก็ต้องมาดูวันศุกร์ วันพฤหัส รอบหน้าเราเจอกันวันพฤหัสเนาะจะคึกคักกัน
ครับ
เพราะว่าวันพฤหัสยังไงเนี่ยเขาก็จะต้องแล้วก็ ซื้อไปแล้วยังไงก็ต้องออกวันนี้เนาะยังไงก็ต้องออกวันนี้เพราะยังไงเขาก็ไม่ออกวันพฤหัสอยู่แล้วนะคะ
เขาก็ไปเมืองก่อน
นั่งขายกันโอ้หมดแล้วนะคอกลุงม่อมปกติไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะ วันนี้จะเงียบเก็บเลย
ไปหมดแล้ว
ควายไม่มีควายไม่มีนะคะวันนี้
มาสองตัว
แมวมาไม่เยอะด้วยไงนี่ก็เตรียมตัวกันหมดแล้วเนี่ยเอาขึ้นรถหมดแล้วนะเนี่ย
ขึ้นรถแล้ว
คนที่จะมานี่ก็คือคนที่แบบไม่รู้
ถ้ามาซื้อวันนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันแล้วก็ไม่มีด้วย
ครับ
ไม่มีด้วยเขาขายกันหมดแล้วนะ
เปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเกียร์ที่แล้วคะเนี่ย
มีข้าวซาวก็มีแค่ต้มมอมคนเดียวนะครับ
ฮะ
มีแค่ต้มมอมและข้าวซาวนะครับเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขามาซื้อกันไหว
นะเปลี่ยนเป็นวันพฤหัส
เขาจะไม่เปลี่ยนกันครับก็ปกตินั่นแหละครับ
ฮะ
พอหัดเย็นเขาก็จะ
ก็ปกติเขาเลยครับ
ปกติอยู่แต่ว่ามัน
เขาเริ่มจะเลื่อนๆกันบ้าง
มันเหมือนจะเลื่อนๆอยู่นะ
มาใช้รถ
ใช่มันเหมือนจะเลื่อนๆอยู่ เอา เลื่อนๆเราก็เลื่อนตามเราก็เลื่อนตาม
อันนี้ก็ให้ตาเลยเหรอ
อันนี้หมดแล้ว
ตานี่
เนี่ย ตะกอนะคะหมดเรียบร้อยแล้วนะโอ้เนี่ย ตะกอวัยรุ่นเลยเนี่ยหมดแล้วนะ ใครที่จะมาซื้อนะคะมาซื้อ ต้องมาวันพฤหัสนะต่อไปก็คือเป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นวันพฤหัสเนาะ
สายๆเขาก็เริ่มเข้ากันแล้วครับ
ใช่สายๆรอบหน้าเราก็จะมาเจอกันวันพฤหัสนะ
พอสุดท้ายมันขึ้นควายกัน
แล้ววันศุกร์เขาก็คือเก็บควายขึ้นรถละ บางคนเขาขายหมดเขาก็ไปตั้งแต่เมื่อวาน เขาก็ออกแต่เมื่อวานในวันนี้เงียบแล้วนะ โอเคใครจะมาวันพฤหัสนะคะ วันนี้เราก็เอาบรรยากาศเก็บควายขึ้นรถมาฝาก <laughs> มุมนี้ ข้อของคุณหนุ่มนี่หมดแล้ว หมดเรียบร้อยแล้วมาขายแต่เมื่อวานนะ ของคุณหนุ่มก็เหลือไม่กี่ตัวนะเหลือไม่กี่ตัว ดูคอกนี้นะมาดูคอกนี้ โอ้แม่ลูกทั้งนั้นเลย มุมนี้มีแต่แม่ลูกตัวน้อย โอ้โหน้อยน้อย น้อยน้อยเต็มเลย ตัวน้อยๆเต็มเลย
บ่ซ่อมกันนะบ่ได้ซ้ำกันนะพวกเข้ากันนะตัวยังบ่กินมันก็ได้ของวันกันนะ
แนวก็ได้แนวก็มีอัน
เออ
นักกิจกับโบโลดเล็กนะ
รถเนี่ย
ค่าย
บ่ได้ว่ารถ
หมดแล้วเนี่ยขายกันหมดแล้วเนี่ยแต่ละตัว หมดแล้วนะคะหมดแล้วแต้มสีกันหมดแล้ว ข้องนี้แม่ลูกเยอะ นี่ก็ เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยหมดแล้วนะเรียบร้อย หมดแล้วเนาะหมดแล้วนี่ก็หมดแล้ว ก็นั่นแหละขายตั้งแต่เมื่อวานน่าจะขายตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้ก็ขายหมดแล้วนะ นี่ก็คือวิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อ ช่วงขนควายขึ้นรถนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่ามาวันพฤหัส ก็จะเป็นแบบเนี้ย นะคะกลายเป็นว่าเราต้องมาวันพฤหัส กลับกันหมดแล้วนะ ก็โอเคนะโอเค ค่ะมาวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้เจอควายเท่าไหร่นะคะก็ซื้อขายกันหมดแล้ว ซึ่งตลาดเขาขายไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็เป็นวันออกของเขานะคะช่วงเช้านี่คือ6 โมง 7 โมงก็คือเตรียมตัวออกเลย ช่วงเช้านี่คือเตรียมตัวออกเลยนะคะก็เราก็จะไม่เห็นนะคะเราก็จะเห็นเฉพาะ พ่อค้านายฮ้อยเขาขนควายขึ้นรถนะคะ ขายหมดแล้วแต่ละท่านนะค่ะหญิงน้อยไม่ได้มาหลายอาทิตย์นะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะจริงๆแล้วก็ ปกติเขาก็จะซื้อขายวันนี้นะคะแต่ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นวันพฤหัสนะคะพฤหัสก็จะช่วงสายๆนะคะสายๆก็ทั้งวันเลยนะคะ ซื้อทั้งวันยังไงก็ ต้องออกวันนี้นะคะออกวันนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้าทำตั๋วแล้วก็ออกเลย นะค่าตั๋วที่นี่30 บาทนะคะ เฉพาะตัวที่ขายได้นะค่าเข้าค่าออกไม่เสียนะคะเสียเฉพาะตัวที่ขายได้นะคะตัวละ30 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็มีมาให้ดูนิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะคะเดี๋ยวยังไงรอบหน้าเราก็มาดูกันนะคะวันพฤหัสนะ พฤหัสช่วงสายๆนะ คลิปก็อาจจะ
ง่ายแต่ว่าได้กินถั่วก็ เอาไหนไปในถั่วเอาได้กินถั่วกัน
นะก็คลิปก็อาจจะออกตอนเย็นๆนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยววันแก้ตัวใหม่นะแก้ตัวใหม่รอบหน้าเรามาเจอกันวันพฤหัสนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ เรามาอัปเดตราคากันนะคะ เจอกันพฤหัสหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ถามหานะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสหน้าค่ะ วันนี้หญิงน้อยก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะกำลังใจที่ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหญิงน้อยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ